โครงการปลุกพลังชุมชน คนต้นแบบ สู้ภัยบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า <coughs> E-cigarette Alcohol and Drug Abuse จากสถานการณ์ยาเสพติด
ว่าเวลานี้ประเทศไทยของเรานั้น กำลังเผชิญกับปัญหารอบด้าน เราก็ยังมีปัญหาด้านความมั่นคง เรามีเหตุการณ์ ปะทะกันระหว่างชายแดนอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว ถึงแม้ตอนนี้จะมีการเจรจาหยุดยิงก็ตาม แต่เราก็คงจะต้องเฝ้าสังเกตต่อไปว่าสถานการณ์มันจะยุติลงจริงหรือไม่อย่างไรนะ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีปัญหาภายในประเทศอีก ปัญหาทางด้านสังคมที่มีอยู่มายาวนาน นั่นคือปัญหายาเสพติด ความจริงเรื่องยาเสพติด เรื่องสุรา เรื่องบุหรี่นั้นเนี่ย ผมว่าเรารู้จักกันมาช้านาน และเราก็ได้ต่อสู้ เรื่องนี้มาโดยตลอด แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิต วาทีสาธกกิจนั้น ท่านเป็นคนที่มุ่งมั่นจริงจังอย่างยิ่งในการที่จะรณรงค์ต่อสู้เกี่ยวกับปัญหาของบุหรี่มาช้านาน
ร้อยละ 79.43 1 เฮโรอีน ร้อยละ 4.77 ปัญหาอย่างเร่งด่วน โดยรัฐบาลได้กำหนดนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการยาเสพติด 4. มาตรการแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด 10 ภายใต้มาตรการหลัก 6 ด้าน 1. มาตรการป้องกันยาเสพติด คิดเป็น 1.5% ของประชากร จึงถือว่ามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมาตรการ 2. ยกระดับการเฝ้าระวังและการบังคับใช้กฎหมาย 3. ได้มามูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ศูนย์อำนวยการป้องกันและโรงเรียนอนุบาลอัชราอำเภอสูงเนิน เพื่อให้การจัดงานเป็น
แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นคือมีข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้ามาก ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ท่านนายแพทย์ชยนันท์ ท่านรองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ท่านและเป็นคนไทย แต่สังคมไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความรุนแรงกันมาก เราคงจะไม่สามารถยอมรับสภาพนี้ได้ ครับ แบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี
ให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะคงได้รับความรู้ปัญหานี้ให้ได้ ไม่ ย่อท้อต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ สมควรแล้ว ผมขอเปิดการ อบรมเชิงปฏิบัติการ บุหรี่ไฟฟ้า สุราและยาเสพติด Empowering Community Role Model
จะเป็นพิธีการมอบโล่ เกียรติประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานผู้สนับสนุนการและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่หน่วยงานภายนอกจำนวน 19 หน่วยงานนะคะ และขออนุญาตหน่วยงานขึ้นรับโล่ประกาศเกียรติคุณตามลำดับรายงานดังนี้ค่ะลำดับ
ตัวบุหรี่เนี่ยโทษของมันก็คือว่ามันก็จะเป็น ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดต่างๆ
ค่ะ ถัดไปโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์โดยท่านนายแพทย์ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานค่ะท่านนายแพทย์วรรณรัตน์ ชานุกูลและผู้ เรียบร้อยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านนายแพทย์
ครับในงานวันนี้เนี่ยก็เป็นการรณรงค์แล้วก็มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยลักษณะงานที่เราจัดเนี่ยเป็นการให้ความรู้และที่สำคัญที่สุดเนี่ย มีเวทีในการเสวนาเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นภาคีเครือข่ายของเรานะครับในเขตเทศบาลนครเนี่ยที่จะต้อง จัดการเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าแอลกอฮอล์ยาเสพติดต่างๆซึ่งกำลังแพร่ระบาดนะครับในวันนี้ในเขต ทุกหัวมุมเมืองในประเทศไทยเลยนะครับโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าครับ
เราเน้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษ
โดยเน้นกลุ่ม วัยรุ่นนะครับในชุมชนนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยซึ่งวันนี้มันมีตัวเลขนะครับโดยเฉพาะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเด็กอายุเนี่ย ระดับชั้นป .4 ป .5 ก็สูบกันละนะครับอย่างตัวเลขเมื่อกี้เนี่ยตั้ง 900,000 กว่าคน คิดเป็น 1.5% ของประชากรทั้งประเทศเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับครับผม
อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังที่อยากจะคิดจะใช้หรือริเริ่มจะใช้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้ คือมันเป็นสารเสพติดนะครับแล้วก็เป็นสารเคมีซึ่งเอาเข้าไปในร่างกายเราจริงๆมันไม่ดีอยู่แล้วแหละ นะครับแล้วก็มันมีโทษถึง50เท่าจากบุหรี่ธรรมดา นะครับดังที่มีตัวเลขในการศึกษาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายมันมากกว่ามันไม่อาจจะ ออกโทษในออกฤทธิ์ในวันแรกแต่มันสะสมไปเรื่อยๆจนถึงในที่สุดเนี่ยก็เสียชีวิตแล้วก็เจ็บป่วย สาหัสได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้น้องๆเนี่ยก่อนจะ ใช้ก็ศึกษาดีๆนะครับอย่าใช้ดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากฝากผู้ปกครองนะครับช่วยตรวจตาลูกหลานของท่านนะครับกระเป๋าอะไรต่างๆอย่างนี้รูปแบบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับครับ
แล้วแนวทางการปราบปรามในชุมชนจะมีการร่วมงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้เราเนื่องจากว่าเราอปทเนี่ย นะครับเราไม่ใช่เจ้าพนักงานในการที่มีอำนาจในการปรับจับอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเราก็ให้ความรู้กับชุมชนนะครับสร้างเกราะป้องกันให้กับชุมชนให้ความรู้กับพ่อแม่นะครับแล้วก็ผู้ปกครองต่างๆนะครับเพื่อจะต้องช่วยกันตรวจตาดูแลลูกหลานเราครับ
ครับ